ว้าว เดินมาหามังคุดสุก มีไหมนะ อุ้ย ยัง อุ้ย นั่นเดี๋ยว เห็นแวบๆ พอเข้ามาใกล้หาไม่เจอ ถอยออกไปก่อน เจอแล้ว ก็ว่าเห็นแวบๆ แวบๆ นี่มังคุด เจออีกลูกแล้ว อุ้ย อุ้ย ไม่สวย ไม่ได้ฉีดยา นู้น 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 เห็นไหม นี่ ไปพยายามเก็บมา รุ่นแรกเลย มังคุด อุ้ย นี่ โอ้ย อันนี้แบบปลอดสารนะจ๊ะ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใส่ปุ๋ย อร่อย อีกอันนึง ว้าว อุ้ย อร่อยมากเลย อุ้ย แกะยากนะ มากินกัน